วันนี้ถ้าไม่ได้มาลง อี พี สองนะคะ แฟนคลับเวยอิงต้องฆ่าฉันตายแน่ๆ ก็มาต่อจากการกลับยางมัดผมออกมาเลย แล้วก็เป็นอย่างที่ทุกคนคิดค่ะ เป็นห่วงเรื่องพู่นั่นเองทุกคนคือพู่ใหญ่มาก ฉันดึงไปเสียวไปเพราะกลัวทั้งพู่ขาดกลัวทั้งผ้าขาดท้ายก็คือวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากป้านะคะ แล้วก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้ทุกคน ฉันรู้ว่าพวกเธอว้าว เพราะฉันเห็นฉันยังว้าวเลย แต่ยังไม่จบนะคะ เราแนะนำให้ลูกค้าใส่ glitter ค่ะ โดยที่ลูกค้านั้นเลือกมาแล้วว่าเป็นไข่มุกสีเงินเพราะบนชุดของตัวละครจะมีความเงินเงินนิดนึง feel แบบมีกิมมิคแต่ไม่ตะโกนออกมา และแน่นอนหลังจากนั้นนะคะ เราก็มาร้อยยางมัดผมกันเลย ฉันบอกเลยนะเธอ ฉันกดดันมาก คือหลานจ้านผ่านไปแล้วไง แต่ว่าไม่รู้ว่าเวยอิงจะรอดหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะให้แฟนคลับนะคะ เป็นผู้ตัดสินใจทุกคนและนี่คือ finish look ของน้อง บอกก่อนเลยไม่เคยแนะนำลูกค้าให้ติดริบบิ้นแล้วก็ห้อยพู่พร้อมกัน แต่ว่าเนี่ยเป็นรุ่นแรกที่ทำแล้วเธอดูออกมาแล้วแบบมันดูอลัง แฟนคลับจะให้คะแนนแม่ค้ารุ่นนี้เท่าไหร่ดีไปก่อนนะบ๊ายบาย